ความเชื่อที่ว่าถ้าหากอยากจำข้อความในหนังสือให้แม่นๆ ให้ลองวางหนังสือไว้ใต้หมอน อาจเป็นจริงขึ้นมาแล้วครับ เพราะผลการวิจัยล่าสุดพบว่าการฟังข้อความที่ต้องการจะจำในขณะนอน อาจช่วยให้เราสามารถเรียนรู้ได้ดีขึ้นครับ นักวิจัยจากมหาวิทยาลัยซูริกและมหาวิทยาลัยไฟรบวก ประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับได้ทำการทดสอบกับคนที่กำลังศึกษาภาษาเนเธอร์แลนด์จำนวน 60 คน โดยหลังจากสอนคำศัพท์ต่างๆ จนถึงเวลา 4 ทุ่มแล้ว ก็แบ่งออกเป็น 2 กลุ่มครับ กลุ่มหนึ่งเข้านอนโดยมีการเปิดเทปข้อความเสียงจากหนังสือเรียนให้ฟังไปด้วย จากนั้นก็ให้ทั้งสองกลุ่มทำข้อสอบตอนเวลาตี 2ผลจากการทดลองปรากฏว่าคนที่ฟังเทปขณะหลับสามารถทำข้อสอบได้ดีกว่าคนที่อยู่อ่านหนังสือต่อจนดึกนะครับ ซึ่งตรงกับผลการวิจัยก่อนหน้านี้นะครับที่ทดสอบเกี่ยวกับความจำกลิ่น ซึ่งผู้วิจัยก็สามารถจำกลิ่นที่สูดเข้าไปตอนหลับได้ครับ นักวิจัยเชื่อว่าสาเหตุที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะว่าการนอนหลับนั้นมีส่วนเกี่ยวข้องโดยตรงกับความทรงจำนั่นเองครับ แต่ข่าวร้ายก็คือถึงแม้ว่าวิธีนี้อาจจะได้ผลจริง ๆ ในการจดจำของสมอง แต่เราก็ต้องอ่านหนังสืออยู่ดีนะครับ เพราะนักวิจัยยังกล่าวอีกว่าถ้าเราไม่ได้อ่านหนังสือก่อนนอน ฟังเทปตลอดการหลับก็ไม่ได้ช่วยอะไรนะครับ